ข้อยกเว้นประการต่อไปนะก็คือความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวแต่มีเงื่อนไขไว้เป็นการเฉพาะให้รับโทษสูงกว่าโทษปรับเมื่อกระทำความผิดอีกนะครับในกรณีนะครับก็จะยกตัวอย่างเช่นพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับซึ่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับจะอยู่ในบัญชีสองนะครับซึ่งจะถูกเปลี่ยนต่อเมื่อได้มีการออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยตัวอย่างครับเช่นมาตราหนึ่งร้อยสองนะครับผู้ใดเป็นผู้รับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ถ้าผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งกระทำผิดซ้ำอีก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับดังนั้นในกรณีจะเห็นได้ว่า ความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวแต่มีเงื่อนไขไว้ว่าเป็นการเฉพาะให้รับโทษสูงกว่าโทษปรับก็คือในกรณีคือโทษจำคุกนะครับเมื่อมีการกระทำความผิดอีกเนี่ย การกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสองวรรคหนึ่งหากมีการออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นความผิดทางพินัยนะครับ มาตราหนึ่งร้อยสองวรรคหนึ่งก็จะไม่ถูกเปลี่ยนมาเป็นความผิดทางพินัยด้วยเนื่องจากเข้าข้อยกเว้นตามที่ได้กล่าวไว้นะครับเนื่องจากว่า เมื่อมีการทำความผิดอีกเนี่ยก็จะไม่ถูกเปลี่ยนมาเป็นความผิด ทางพินัยนะครับ และข้อยกเว้นประการสุดท้ายก็คือความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวแต่มีเงื่อนไขไว้เป็นการเฉพาะให้รับโทษสูงกว่า โทษ ปรับนะครับ เมื่อมีเหตุอื่นตามที่กฎหมายกำหนดนะครับยกตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. สองห้าหกสองนะครับมาตราสี่สิบแปดผู้ใดนำหรือปล่อยสัตว์เข้าไปในอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท แต่ในกรณีความผิดตามวรรคหนึ่งถ้าเป็นการนำหรือปล่อยสัตว์ที่เป็นอันตรายหรือก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรงในอุทยานแห่งชาติ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ดังนั้นในกรณีนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแม้การกระทำความผิดตามมาตราสี่สิบแปดวรรคแรกนะครับจะ มีโทษปรับสถานเดียวนะครับแต่ปรากฏว่า เป็นกรณีเข้าข้อยกเว้นนะครับที่ว่าเมื่อมีกฎหมายอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับจึงทำให้มาตราสี่สิบแปดวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ถูกเปลี่ยนมากลายเป็นความผิดทางพินัยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับก็ได้มีการ กำหนดเกี่ยวกับอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นขึ้นมานะครับว่าให้มีการเปลี่ยนอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเฉพาะในการกำหนดโทษปรับอาญานะครับให้เป็นการปรับเป็นพินัยนะครับดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลนะครับก็จะมีอำนาจนะครับในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นที่มีโทษปรับเป็นพินัยได้นะครับยกตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมาตรา เก้าสิบเจ็ด เนี่ยได้กำหนดให้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเนี่ยจะกำหนดโทษผู้ละเมิดข้อบัญญัติไว้ด้วยก็ได้แต่ไม่ให้กำหนดโทษจำคุกเกินหกเดือน หรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับดังนั้นเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับกรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะออกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับที่กำหนดโทษปรับเป็นพินัยได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับประการต่อมาก็คือเกี่ยวกับข้อบัญญัติท้องถิ่นที่มีผลใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยจะถูกเปลี่ยนความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวตามข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยให้เป็นความผิดทางพินัยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นพระข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในกรุงเทพมหานครนะครับ ข้อ สิบสามเนี่ยครับได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าผู้ใดขับยานยนต์บรรทุกคนสัตว์กรวดหินดินเลนทรายหรือวัตถุอื่นใดนะครับโดยไม่ได้จัดให้มีการป้องกัน สิ่งดังกล่าวตกหล่น หรือเป็นเหตุให้น้ำมันจากยานยนต์ตกหล่นหรือรั่วไหลลงบนถนนเนี่ยครับจะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามพัน บาทดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย การกระทำความผิดตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครข้อ สิบสาม ดังกล่าวนะครับก็จะถูกเปลี่ยนมากลายเป็น ความผิดทางพินัยแทนนะครับ ประการต่อมานะครับ เอ่อนอกจากกรณีของการเปลี่ยนความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวตามบัญชีหนึ่งบัญชีสองและบัญชีสามนะครับที่อยู่ท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยนะครับ ยังมีกฎหมายเฉพาะอื่นๆนะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนการกระทำความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวให้เป็นความผิดทางพินัยไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเช่นพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนะครับมาตรา สี่สิบสอง ได้มีการกำหนด ให้เมื่อมีกฎหมายว่าด้วยการปรับเป็นพินัยใช้บังคับแล้วก็ให้บรรดาความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนะครับให้เปลี่ยนเป็นความผิดทางพินัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเช่นการกระทำความผิด ฐานขายใบกระท่อมหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมนะครับแก่บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรนะครับตามที่กำหนดอยู่ในมาตรา ยี่สิบสี่ ประกอบมาตรา สามสิบสาม นะครับหรือความผิดฐานขายใบกระท่อม ในสถานศึกษาหอพักสวนสาธารณะสวนสัตว์และสวนสนุกนะครับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบห้า และมาตรา สามสิบสี่ นะครับหรือความผิดฐานบริโภคใบกระท่อมที่ปรุงหรือผสมกับยาเสพติดให้โทษนะครับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด และมาตรา สามสิบหก นะครับก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นความผิดทางพินัยนะครับโดยมีข้อสังเกตว่าความผิดทั้งสามฐานความผิดดังกล่าวเนี่ยจะถูกเปลี่ยนมาเป็นความผิดทางพินัยในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไม่ใช่ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าหากมีกฎหมายเฉพาะมีการกำหนดให้มีการเปลี่ยนการกระทำความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวให้เป็นความผิดทางพินัยเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ดังนั้นจึงอาจจะกล่าวได้ว่านะครับการกระทำความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวตามบัญชีหนึ่งและบัญชีสองนะครับท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย ซึ่งได้เปลี่ยนเป็นความผิดทางพินัยแล้วนะครับการที่สองก็คือความผิดที่มีโทษปรับทางปกครองตามบัญชีสามท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยซึ่งได้เปลี่ยนเป็นความผิดทางพินัยแล้วนะครับประการต่อมาก็คือความผิดที่กฎหมายอื่นๆได้กำหนดให้เปลี่ยนเป็นความเปลี่ยนความผิดอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวให้เป็นความผิดทางพินัยนะครับเช่นพระราชบัญญัติพืชกระท่อมนะครับและประการสุดท้ายก็คือความผิดที่กฎหมายอื่นๆได้กำหนดให้เป็นความผิดทางพินัยไว้เป็นการเฉพาะนะครับในกรณีนี้ก็อย่างเช่น ข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับซึ่งอาจจะมีการกำหนดไว้ในอนาคต นะครับว่าให้การกระทำใดการกระทำหนึ่งเนี่ยเป็นความผิดทางพินัยนะครับหรืออาจจะมีการออกกฎหมายใหม่ๆตามมานะครับว่าให้การกระทำใดการกระทำหนึ่งเนี่ยเป็นความผิดทางพินัยนะครับการกระทำดังกล่าวก็จะกลายเป็นความผิดทางพินัยและจะต้องเข้าสู่กระบวนการ ดำเนินคดีความผิดทางพินัยนะครับไม่ใช่ความผิดทางอาญาอีกต่อไป